สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับสวัสดีพี่วิงน้องชาว YouTube ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานดินด่วนครับเสียป้อดินด่วน นี่ครับกับเสียหม้อดินด่วนครับ ช็อตเด็ดครับพี่น้องเบื้องนู้นเถ่าแก่เบื้องหลังเถ่าแก่ครับนี่เบื้องนู้นพูดอะ เถ่าแก่รถดำอะ ทุ่มเทซ้ำไหน
เราจะใส่หูแหนบใช่ป่ะ
อะไรบ่
เอาละหูแหนบไปเลย ไป
เอาครับ อยู่กับเจ้า L5018 SP ครับนี่ ดึงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ดึงแคนเตอร์ครับดึงแคนเตอร์ พอ
ดันคันนี้ส่งออกคุณเลย
สโลกลางกับเอาวอยู่ครับนี่ งานวิ่งทอยดินครับประมาณ 2,000 เที่ยว งานเสียหม้อดินด่วน จมครับกำลังแก้ปัญหาอยู่เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ก็เลยแบบ ยากทุลักทุเลหน่อยนึง สายๆดูแหละครับทางแน่น ถึงจะไปได้ ฝุ่นมันเริ่มบวมมาจะให้นั่นฝุ่น นั่น บ่ไถแหวกก็ได้เอาดินแห้งปูแล้วปูก็สิบวมนี่ ท่านบ่เอาออกอ่ะ ต้องขูดออก210ของเรายังไม่รอดครับแม็กทอครับ FRR 210ยังไม่รอดครับ ใช้เกียร์3พุ่นนะ เกียร์2เกียร์2เกียร์1มาไป เกียร์2เกียร์2ไปเลยพุ่งไปเลยจวดรถ ดึงครับดึงครับ รถมันรอบช้าจัดครับต้องใส่รอบเร็วๆหน่อยสโลส้มเขาบอกว่าต้องใช้สโลส้ม เททิ้งรถ เททิ้งเลยเททิ้งเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เททิ้งเลย โอ้ยกว่าจะได้เงินเขาเจ้าแต่ละบาท2 บาท นี่แหละครับ อัน ฝากถึง ลูกค้าดินครับ ว่าจะดินแพงดินแพงครับนี่ครับ เบื้องหลังครับตรงนี้ครับ ผู้ใดคิดจะต่อราคาดินกับเบื้องเอาครับนี่ครับ ว่าจะได้เงินเพิ่นครับ ฝากติดตามครับช่องหนองคายดินด่วน เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดๆมาให้ดูเรื่อยๆครับวันนี้ครับสงสัยจะทั้งวันครับฝากติดตามครับ สวัสดีครับ